สอนวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันทำไว้ใช้ที่บ้านที่สวนสร้างงานสร้างอาชีพ ดูคลิปนี้จบสามารถทำเองได้เลย วิธีการทำเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ เราจะเริ่มขั้นตอนโดยการประกอบชุดไส้เตาเผาถ่านไร้ควันครับ ให้เราใช้เหล็กกล่องท่อไฟขนาดสี่คูณสี่ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรครับ และใช้เหล็กหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนครับ ตัดเหล็กท่อหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วอีกสองตัวความยาวอยู่ที่ห้าเซนติเมตรครับ จากนั้นให้เราทำการเชื่อมให้แน่นหนาและประกอบตามในวิดีโอได้เลยครับ โดยท่อแก๊สจะอยู่จุดกึ่งกลางของท่อเหล็กสี่คูณสี่นิ้ว และให้ด้านท้ายด้านใดด้านหนึ่งเสมอกับท่อสี่คูณสี่นิ้วครับ เสร็จเรียบร้อยกับการประกอบชุดไส้เตาเผาถ่าน เข้าสู่ขั้นตอนการเจาะฝาถังครับ ให้เราวางชุดไส้เตาไปที่จุดกึ่งกลางของฝาถัง จากนั้นให้เราวัดขอบถังไปหาเหล็ก ให้มีระยะความห่างเท่าๆกันทั้งสี่ด้านครับ และให้ใช้ปากกาเมจิกขีด mark เฉพาะท่อไฟสี่คูณสี่นิ้วครับ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนขบวนการตัดฝาถังได้เลย เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตัดที่ก้นถังครับ วางชุดไส้เตาไปที่จุดกึ่งกลางของก้นถัง จากนั้นก็ใช้ตลับเมตรวัดทั้งสี่ด้านให้เท่าๆกัน เราก็จะได้จุดกึ่งกลางของก้นถังครับ ใช้ปากกาเมจิกขีดทั้งท่อไฟและท่อแก๊ส แต่ช่องท่อสี่คูณสี่นิ้วให้เราใช้ปากกาเมจิกขีดเข้ามาหนึ่งเซนและตัดวงรอบด้านในครับ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราใช้คีมงอในส่วนของก้นถังขึ้นได้เลยครับ นำชุดไส้เตาประกอบลงไปในถังได้เลย ทำการปิดฝาและล็อกฝาถังให้เรียบร้อย เวลาเราเชื่อมชุดไส้เตาของเราก็จะอยู่ที่จุดกึ่งกลางพอดีครับ จากนั้นให้เราเชื่อมเหล็กและถังให้ยึดติดกันอย่างแน่นหนา โดยเราจะเชื่อมทั้งท่อไฟและท่อแก๊สปิดให้สนิททั้งสองช่องเลยครับ โดยชุดท่อไฟสี่คูณสี่นิ้วจะมีหน้าที่กระจายความร้อนให้ทั่วถัง ส่วนท่อเล็กหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วจะมีหน้าที่ระบายอากาศระบายแก๊สออกจากถังครับ โดยเปลวไฟจะไม่เข้าไปเผาไม้โดยตรงเหมือนกับเตาธรรมดาทั่วไป แต่เป็นการอบถ่ายเทไล่ความชื้น ทำให้ถ่านของเราไม่สัมผัสกับไฟโดยตรง เวลานำถ่านมาใช้งาน ถ่านจึงมีความแกร่งร้อนแรงติดไฟได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นไม้ชนิดไหนก็ได้ถ่านที่มีคุณภาพออกมาครับ เสริมเหล็กเส้นที่ก้นถังเพื่อช่วยรับน้ำหนักของไม้ ในส่วนนี้เราจะใช้เหล็กเส้นขนาดเท่าไรก็ได้ครับ แต่ผมใช้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ หุนหรือว่า เก้า มิลครับ เสริมเหล็กเส้นที่ปากถังอีกหนึ่งเส้น เพื่อป้องกันไม่ให้ไส้เตาโยกซ้ายโยกขวา เวลาเราปิดฝาจะได้ปิดฝาที่จุดกึ่งกลางพอดีครับ จากนั้นก็ปิดฝาใส่ตัวล็อกให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควัน ท่านใดที่สนใจเตาเผาถ่านไร้ควันก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สี่ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ